ทอดฮอทดอกให้เด็กๆกินจ้า ทานด้วยกันไหมคะ ทอดเฟรนช์ฟรายด้วยจ้า ของว่างเด็กๆค่ะ รอแป๊บนะครับลูก น้องมีตัง
ฮะ
ครับสิพูดด้วยครับ
ครับ
รอแป๊บนะครับ อย่ามาใกล้ลูกแต่น้ำมันกระเด็นใส่นะครับ
เจ็บไหม
เจ็บสิน้ำมันกระเด็นใส่ล้อนะครับ อย่าซนนะครับ
กินโปรตีนเจ็บไหมอ่ะ
เจ็บสิแม่ก็ไปฉีดวัคซีนเจ็บสิเป่าหน่อยเร็ว เป่าเป่าหน่อยเร็ว ก็มี เฟรนช์ฟรายกับฮอทดอกที่ทอดตะกี้นะคะ รอเหลืองสักครู่ค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อเฟรนช์ฟรายจากที่อื่นนะคะเราทำเองก็ได้เนาะมาทอดเองได้เยอะกว่าเนาะ อร่อยกว่ากรอบกว่าทอดใหม่ๆร้อนๆจ้า
ปากกาอะไร
ทอดเฟรนช์ฟรายให้หนูไง
อ๋อ
กินไหม
กิน
เฟรนช์ฟรายยั่วๆจ้าพูดสิ
เป็นไฟเรื่อยจ้า
อ่ารอสักครู่รอสักครู่กำลังได้ที่จะเอาเหลืองหรือไม่เอาเหลือง
เหลือง
จะเอากรอบๆหรือไม่เอากรอบหรือจะเอานิ่มๆเอานิ่มๆถ้าเอานิ่มๆแค่นี้ก็พอ
นิ่มๆ เอากรอบและนิ่ม
อะไรกรอบกับนิ่ม
ก็คือแบบเอาสองอย่าง ระวังโทรศัพท์หล่นนะ มาแล้ว
หลังจากนั้นเราก็จะทำกับข้าวกันต่อเลยนะคะ เมนูเย็นนี้ก็ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะ ว่าทำอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ เฟรนช์ฟรายได้ที่แล้วค่ะ เด็กๆจะไม่ค่อยชอบเหลืองเกินนะคะก็จะเอาประมาณนี้นะคะ